สวัสดีจ้าทุกคนแพรว่ามาแล้วจะมาอีกแล้วคลิปนี้มาเจอกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมเนาะ อุ้ยขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อ คลิปนี้มาเจอกันเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องมานั่งพูดคุยกันเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เอฟ ซี เป็นเหตุอีกแล้วจากคลิปนี้ก็คือว่ามี เอฟ ซี น้องใหม่ๆเขามาหาเจอคลิปเนาะทั้งๆที่แพรก็ไม่ได้อัดคลิปแบบเกี่ยวกับเมียฝรั่งอะไรนานแล้วนะ ก็ยังมีตามมาจะเรื่อยๆอะไรอย่างงี้น้องก็เอ้ยพี่หนูดูพี่มาตั้งนานแล้วนะอะไรตั้งแต่หนูคบกับแฟนใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วถึงวันเนี้ยหนูแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็ดีใจกับน้องด้วยอืมดีใจกับน้องด้วยแล้วก็กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศอีกคำถามหนึ่งอยากถามพี่เพก็คือว่าพี่เพต้องเตรียมตัวยังไงอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ ก็จะมาเล่าให้ฟัง ก็ จะบอกว่ายังไงแพรก็แนะนำน้องตั้งแต่ตอนทำเอกสารตั้งแต่ มาแต่งงงแต่งงานอะไรแล้วแหละก็จะเล่ารวบๆไปก็แล้วกันเนาะเตรียมตัวยังไงในเมื่อเรามีเอกสารแล้วเราจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยอะไรเสร็จแล้วเนาะ ก็ไปขอวีซ่าก็ตอนนี้วีซ่าไอ้พาสปอร์ตนะพูดถึงพาสปอร์ตก่อนอันดับแรกพาสปอร์ตเมืองไทยตอนนี้มีพาสปอร์ตห้าปีกับสิบปี แล้วไหนดีกว่ากัน สำหรับ ยุคปัจจุบันนี้แพรว่าถึงมันมีสิบปีก็ทำห้าปีไว้ดีกว่าทุกคนเพราะว่าอะไร คนด้วยบริบทของมนุษย์เราคนไทยทุกวันนี้เนาะกลับไทยทุกปีอยู่แล้วจ้ะแล้วก็ ต้องบอกว่าอะไร เราไม่จำเป็นต้องถือพาสปอร์ตนานๆถ้าอย่างเราอะเราไปเมืองนอกถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมเราไปทำพาสปอร์ตใหม่ได้ที่สถานทูตจ้ะเราไม่จำเป็นต้องถือพาสปอร์ตสิบปีพี่น้องแล้วเผื่อเราอนาคตอีกสองปีสามปีเราเป็นมาดามล่ำซ้ำขึ้นมาอุ๊ยเราอยากทำจมูกใหม่อยากทำหน้าใหม่นู่นนี่นั่นเราก็จะต้องไปถ่ายพาสปอร์ตใหม่อยู่ดีเราซึ่งเราก็เสียเงินโดยที่ไม่จำเป็นอีกเหมือนเดิมเห็นไหมล่ะ ก็นั่นแหละแพรถึงแนะนำว่าพาสปอร์ตห้าปีดีที่สุดจ้ะตอนสำหรับผู้หญิงเนาะสำหรับผู้หญิงแล้วสำหรับถ้าอย่าง เอาพูดกันตรงๆอย่ามาดราม่ากับแพรกันละกัน อย่างพี่น้อยอะไรเงี้ยที่เขาตั้งใจไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปโดดอะไรเงี้ยเขาถือพาสปอร์ตสิบปีเขาก็ยังการันตีมั่นใจได้ว่าถ้าเขาโดดไปห้าหกเจ็ดปีปุ๊บเขาก็ยังกลับได้ไง เพราะพาสปอร์ตเขาจะไม่หมดอายุอืมแล้วเขาไม่ต้องไปเดินเรื่องทำใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่สำหรับคนเราผู้หญิงคนไทยมาดามทั้งหลายจะไปยุโรปไปนู่นไปนี่ไปแบบแต่งงานไปตามคู่สมรสอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้พาสปอร์ตสิบปีจ้ะพี่น้อง ก็ห้าปีก็เพียงพอเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำหน้าใหม่เดี๋ยวก็ต้องทำใหม่อยู่ดีจ้ะ จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเสร็จแล้วก็ พูดถึงพาสปอร์ตไปแล้วก็เตรียมตัวเสื้อผ้าไม่ต้องเอาไปเยอะจ้ะพี่น้องเอาไปแต่นี่ ถ้าเราคิดว่าเราอยากประหยัดแล้วว่าเมืองเสื้อผ้าเมืองนอกแพงเสื้อผ้าเมืองนอกไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะทุกคน ช่วงหน้าซัมเมอร์โดยเฉพาะช่วงเนี่ยซัมเมอร์เสื้อผ้าลดราคาเยอะมาก ของที่แพร อยากแนะนำให้เตรียมไปก็คือ ของที่เราใช้บ่อยๆ ก็คืออย่างบางคนแบบชอบกินของที่เราชอบกินเราคิดว่าเราจะหายากอะไรเงี้ยอย่างพวกเสื้อผ้าน่ะ ไปอยู่นู่นเดี๋ยวก็ต้องซื้อเพิ่มแต่เดี๋ยวเข้าหน้าหนาวก็ต้องซื้อแจ็คกงแจ็คเก็ตแล้วแจ็คเก็ตอะแพรไม่แนะนำให้ซื้อไปจากไทยราคามันอาจจะถูกกว่ากันก็จริงนะ สำหรับแจ็คเก็ตเนาะแต่แจ็คเก็ตตัวดีๆที่มันแบบทนอากาศหนาวได้จริงๆอะต้องไปซื้ออยู่เมืองนอกจ้ะอันนี้แพรโดนโดยตรงมาเลยเนาะก็คือถึงมันจะเป็นแบบสิบยี่สิบปีที่แล้วก็จริงที่แพรแบบเคยมีประสบการณ์นี่เนาะทุกคน ตอนแพรย้ายใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่แพรก็ ยังจำได้ดีก็คือว่าเราแบบอยากซื้อแจ็คเก็ตไปด้วยความที่เราจะไปเมืองนอกไปเดินห้าง หาซื้อแจ็คเก็ตตัวหนึ่งก็หลายพันจ้ะแต่พอเอาไปจริงอยู่นู่น มันตัวดูดูตัวใหญ่ก็จริงแบบเป็นแจ็คเก็ตแบบ winter แบบ snow หิมะตกเลยแต่พอไปใส่จริงๆมันทนหิมะไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าไปซื้ออยู่นู่นน่ะป้ายมันจะบอกเลยนะว่าเสื้อตัวเนี้ย ทนได้กี่องศาอุณหภูมิใช่สำหรับอุณหภูมิกี่องศาซึ่งเขาบอกเป๊ะเขาบอกจริงก็คือมันใช้งานได้จริงราคาก็ใกล้เคียงกันแต่สำหรับแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะกางเกงยีนถ้าคิดว่ากลัวว่าเออ เราอุ้ยเราตัวเป็นคนตัวเล็กไปนู่นเรากลัวหาไซส์ไม่ได้ หาได้แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็สภาเล็กน้อยเลยหรือว่าใครก็กลัวแบบกลัวจริงๆจังๆก็ ซื้อไปก็ได้แต่ถ้าเป็นกางเกงยีนเนาะแต่พวกเสื้อพวกอะไรเงี้ยแพทไม่ค่อยแนะนำ แล้วก็สิ่งที่แพทขนตอนสมัยก่อนเวลาแพทเดินทางตลอดก็คือพวกของกินแหละแต่ทุกวันนี้วิวัฒนาการมันเพิ่มขึ้นทุกคน คืออะไรรู้ไหมคือร้านไทยอะไรต่างๆนานาแต่ถามว่าร้านไทยก็ซื้อก็เป็นราคาจ้ะ ถ้าอยากประหยัดจริงๆอ่ะ ถ้าเราเป็นคนชอบทำอาหาร ชอบกิน อะไรเงี้ยแพทย์แนะนำให้เตรียมของแห้งไปจ้ะ พวกของที่เราชอบเลยแล้วก็ของที่ใช่รักๆหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ย ทำเป็น ตอนนี้มันใส่เป็นถุงแล้วมันก็ทำเป็นแบบ ถุงสุญญากาศได้อะไรเงี้ยแพรว่าดีเราไปถึงนู่นก็เอาไปแช่แข็งไว้บางคนทำแบบนี้กินได้เป็นปีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อร้านไทยเลยพวกพริกแห้ง พวก หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดวัตถุดิบต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ต้องใช้แทบจะไม่ต้องใช้เงินเลยเพราะว่าอันเนี้ยดี จริงๆ พวกกระชายอะไรอย่างเดียวคนถ้าชอบกินขนมจีนเพชรแนะนำว่ากระชายนี่ขาดไม่ได้นะห้ามลืมอืมแล้วก็พริกแกงเนี่ย ทำถุงสุญญากาศไปเลยจ้ะ ถ้าแฟนมารับก็คือกระเป๋าหนึ่งนี่สามสิบโลส่วนมากก็จะได้ บางสายการบินเนาะบางสายการบินได้ยี่สิบห้าโลบางสายการบินได้สามสิบโลใช่ไหม แค่แนะนำว่ากระเป๋าหนึ่งเนี่ยเป็นเสื้อผ้าเลยบอกแฟนว่าไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะเพราะว่าเธอต้องมาช่วยฉันขน เอาตีว่าสามสิบโลนะ สามสิบโลนี่ก็คือ ของกินเลยจ้ะแต่ว่าพวกซอสพวกอะไรเนี่ยเพไม่ค่อยแนะนำถ้าเอาไปก็ เอาไปแบบพอประทังชีวิตตอนช่วงที่เรายังไม่ได้ไปร้านไทยเพราะว่าไปใหม่ๆอ่ะ โดยวัฒนธรรมเนาะเราเดินทางใหม่ๆเราก็ต้องไปรู้จักญาติพี่น้องผัวโน่นนี่นั่นเราอาจจะไม่มีเวลาไปซื้อของ ไทยแล้วนึกอยากกินผัดกะเพราอะไรเงี้ยเพราะว่า พกไปก็ดีแต่แต่ขอเป็นขวดพลาสติกเนาะด้วยราคาเอ้ยด้วยน้ำหนักแต่ไม่หนักเกินแล้วก็อาจจะไม่ได้แตกใส่อะไรใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนั้นแล้วก็พวกมาม่านี่ก็อย่าลืมเลยเพราะว่ามาม่าต้มยำกุ้งไผ่บอกเลยนะ มาม่าต้มยำกุ้งเมืองนอกมีจริงนะแต่รสชาติมันไม่เหมือนเมืองไทยทุกคน มันจะจืดกว่าเครื่องปรุงมันจืดกว่ามันมันไม่จี๊ดจ๊าดเท่าของที่อยู่บ้านเรา อันนี้เพ confirm เพราะเพลองมาแล้วอืม แล้วก็ หลักๆก็คือเอกสารเนาะที่เวลาเดินทางกับทะเบียนสมรสทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ซิมไทยทุกวันนี้ซิมไทยก็สำคัญนะ เพให้แนะนำให้ใช้เป็นระบบเติมเงินนั่นแหละดีแล้วแต่เพเคยใช้แบบเป็นระบบ รายเดือนเพจ่ายทุกเดือนแบบเป็นสิบปีเพราะเพไม่อยากให้เบอร์เพขาดไงเพก็จ่าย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 ไปเพื่อ เพื่อที่จะไม่ให้เบอร์เพตัดอย่างเงี้ยอืมก็เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ขอแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเบอร์แบบเติมเงินดีกว่าแล้วก็เติมเพราะว่าอะไร ถ้าเราจะใช้ธนาคาร online banking เนี่ย บางครั้งเรายังจะต้องเอาซิมใส่ เอาซิมใส่เครื่องเพื่อให้มันดึงสัญญาณเนาะแล้วก็อย่าลืมเปิดไอ้นี่ด้วย อ่าโรมมิ่งเนาะอืมอันนี้คือสำคัญโดยโดยที่เราอยู่เมืองไทยเราใช้มีเรามี mobile banking อยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะต้อง ใช่ ได้ใช้ในอนาคตแต่อย่าลืมพกไปด้วยซิมการ์ดเราอะ เออนั่นแหละแล้วก็ อะไรอีกอะของกินเสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง พวกภาษาภาษาก็ภาษาอังกฤษเราสื่อสารภาษาอะไรกับแฟนแล้วก็เพราะว่าวันไปถึงแล้วมันต้องไปเรียนเพิ่มเติมอยู่แล้วอืมมันก็เลยแบบ ไม่ได้ ไม่ได้นี่เพราะว่าเราต้องเออเราวุฒิการศึกษาเราอย่าลืมเด้อเผื่อได้เอาไปแปลเพื่อที่จะ เอาไปเรียนต่ออะไรอย่างงี้แล้วแต่สายงานของเราว่าเราชอบแบบไหนเราอยากเรียนแบบไหนเนาะ นั่นแหละก็ลองดูเผื่อ เผื่อเราได้ต่อยอดอาชีพเรายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นมาดาม ใหม่ๆเพิ่งแต่งงานแล้วก็ให้ ชีวิตมีความสุขนะเออชีวิตในต่างแดนราบรื่นมีความสุขเด้อเพื่อนดีๆ ครอบครัวสามีที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม เตรียมตัวเตรียมใจอย่างนึงใหม่ๆก็จะคิดถึงบ้านจักหน่อยแต่ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีจ้ะใหม่ๆไม่น่าจะไม่ยังไม่คิดถึงบ้านเท่าไหร่นะเพราะว่าอะไร เราเพิ่งไปเรายังตื่นตาตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆที่เขามาเนาะอะไรประมาณนั้นยังไงก็ให้ขอให้โชคดีจ้ะแพรว่าก็แนะนำเท่าที่แพรแนะนำได้เนาะมีอะไรก็เม่นมาถามกันได้จ้ะแล้วเดี๋ยวอันไหนแพรตอบได้แพรก็จะมาตอบให้ถือว่าเป็นความรู้เก่าๆที่แพร เคยประสบพบเจอมาอะไรประมาณนั้นก็ขอให้มีความสุขอืม ก็ไปถึงแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงก็อย่าลืมทักทายมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นนู่นนี่นั่นเจอนั่นมาอันนี้มาเนาะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ไปไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปว่าดังเดือจ้ะ บ๊ายบาย